วิธีแก้ปัญหาทีมไม่ปองดอง แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน เฮ้ยทำไงดี งานไม่เดิน เดี๋ยวก็ทะเลาะตรงนั้นทะเลาะตรงนี้ไอเราเป็นหัวหน้า เดี๋ยวคนนั้นก็มาฟ้อง คนนี้ก็มาฟ้องทำยังไงที่จะให้ทีมมันปองดองกัน ไม่ยากค่ะ ทุกการแก้ปัญหา ถ้าเกิดเราร้อนไป เราบ่นกลด่าทุกสิ่งอย่างที่มันไม่ดีออกไป มันไม่เคยช่วยแก้ปัญหาเลยนะหงุดหงิดโกรธเนี่ย คุณต้องแก้ปัญหามันด้วยความรักและเมตตา ยังไงแก้ปัญหาด้วยความรักและเมตตา คุณต้องมาดูตัวเองก่อน คุณเป็นคนคุมเป็นผู้บริหารเนี่ย ตัวคุณอะ ลำเอียงหรือเปล่า แบ่งฝักแบ่งฝ่ายหรือเปล่า ชอบลูกน้องคนนี้ว่ะเพราะผลงานมันออกไอ้คนนี้ผลงานไม่ออกเลยไม่ชอบมันส่งสัญญาณไปแบบนั้นหรือเปล่า มันเลยทำให้เขารู้สึกได้แบบนั้น คุณต้องมันถามตัวเองก่อนนะว่าเป็นอย่างนั้นอยู่ไหม ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นอยู่ปรับแก้ได้ค่ะ มันจะโชว์ความสามารถคุณด้วยซ้ำ ถ้าคุณดึงศักยภาพลูกน้องที่คุณเห็นว่าไม่เข้าท่าให้เขาเก่งขึ้นมาได้ โดยการพูด โดยการคุย โดยการเทรน แต่คุณจงพูดด้วยความเมตตา ด้วยความรัก ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ที่มันทางลบ แน่นอนทุกคนแก้ปัญหาด้วยอารมณ์ทั้งนั้น แต่เป็นอารมณ์ไหนอะอารมณ์ในทางบวกหรืออารมณ์ในทางลบ ทางลบคือบ่นด่าตบโต๊ะไม่ได้เรื่องว่าตัวบุคคลเลยว่าไม่เก่งไม่ดีทำไมทำไม่เป็นแบบนี้ แต่ถ้าในทางบวก คุณจะไม่ว่าเขาในถึงตัวบุคคลคนนั้น คุณจะพูดสถานการณ์ที่มันเกิด พูดยังไงครู อย่างเช่น คุณก็อาจจะพูดว่า พี่รู้นะว่าน้องทำ save cost ได้ดีกว่านี้ แต่อันเนี้ยมันต่ำกว่าความคาดหวังพี่ไปนิดนึง แต่พี่ว่าน้องมีศักยภาพ มันอาจจะขาดอะไรบางอย่าง หรือบางทีพี่อาจจะลืมบอกอะไรน้องไปหรือเปล่า คุณพูดในแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้น มันจะทำให้ทีมกลับมารักกันมากขึ้น คนที่เป็นหัวมันจะส่งสัญญาณได้แรงมากนะ ถ้าเกิดตัวคุณส่งสัญญาณที่มันลำเอียงไปในทีมก็ ไม่เหลือแล้วก็แบ่งฝักแบ่งฝ่าย คนนั้นเป็นที่โปรดปราน คนนี้ไม่โปรดปราน อย่าทำแบบนั้น จงใช้อารมณ์ทางบวกในการแก้ปัญหา รักและเมตตา เข้าใจเขา เข้าใจในคนคนนั้น ถ้าเขาบอดเฮ้ยเรียกเข้ามาคุย ส่งเสริมให้เขาเรียนเพิ่ม เทรนเขาสอนเขา คนเป็นหัวหน้าต้อง เรียนรู้ทั้งวิธีคิดจิตใจนะไม่ใช่เก่งแต่เรื่องงานอย่างเดียวเพราะการที่ทำงานถ้าเก่งอย่างเดียวแล้วจิตใจคิดไม่ได้เนี่ยบริหารคนไม่ได้นะบริหารลูกน้องไม่ได้นะจิตใจเนี่ยสำคัญมากเพราะภายในเนี่ยสะท้อนถึงภายนอกนะภายในคุณคิดยังไงสถานการณ์รอบนอกเป็นอย่างนั้นเหมือนอย่างสถานการณ์รอบนอกที่คุณเห็นอยู่นะทำไมลูกน้องมันไม่ปองดองกันวะทำไมมันไม่เป็นทีมก็ในใจคุณมันยังไม่เป็นทีมเลยในใจคุณยังมีลำเอียงหรือไม่งั้นในใจคุณก็ยัง วันนี้อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ร้ายวันนี้หงุดหงิดคุณไม่ปรับจูนอารมณ์ตัวเองทุกเช้าเลยคุณไม่ตั้งเสาสัญญาณตัวเองทุกเช้าเลยคุณต้องตั้งเสาสัญญาณตัวเองทุกเช้านะว่าวันนี้จะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมเป็นวันที่ดีสำหรับฉันวันนี้เดี๋ยวเช้าไปโอเคเดี๋ยวฉันจะซื้อขนมไปกินกับลูกน้องวันนี้ฉันจะสอนลูกน้องวันนี้ฉันจะพูดกับลูกน้องด้วยความรักและเมตตาถ้าคุณตั้งเสาสัญญาณตอนเช้าแบบนี้ในทุกวันวันนั้นคุณก็จะเจอแต่เรื่องดีถึงถ้ามันเจอเรื่องไม่ดีแต่คุณมีเกราะป้องกันในตัวอยู่แล้วคุณคิดมาแล้วว่าคุณจะเจอสิ่งที่ยอดเยี่ยมอ๋อไอสิ่งที่มันเจอ มันก็ทำให้ฉันรู้ว่าฉันจะหาวิธีสอนลูกน้องหรือบอกวิธีแก้ปัญหาเขายังไงมันจะเป็นแบบนี้ครูขอให้คุณมีสติมาฉุดคิดกับตัวเองก่อนอย่าเพิ่งร้อนรนไปกับเหตุการณ์ที่มันเกิดเพราะเหตุการณ์ที่มันเกิดมันก็เป็นสิ่งที่คุณคิดมาก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสมันมากพอคุณอาจจะไม่ได้มาดูในทีมให้มากพอว่าเฮ้ยฉันอยากให้ทีมมันรักกันปองดองกันคือที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบปล่อยเลยตามเลยกับช่างมันแต่ตอนนี้คุณเพิ่งจะมาคิดว่าเอ้ยฉันอยากให้ทีมปองดองดังนั้นคุณจงมาอยู่กับตัวเองคิดว่าคุณอยากให้ทีมเป็นแบบไหนเฮ้ยอยากให้ทีมมันรักกันคุณก็ต้องรักตัวคุณเองด้วยแล้วก็รักน้องๆทุกคนที่เท่ากันด้วยแล้วก็พูดคุยด้วยความเมตตาให้ใช้อารมณ์ในทางบวกอย่าไปใช้อารมณ์ในทางลบยังไงก็เรียนรู้เพราะสิ่งนี้ต้องฝึกแล้วเรื่องนี้มี request หาครูหลายคนว่าครูมีคอร์สผู้นำไหมมีค่ะเดี๋ยวถ้าครูทำเสร็จแล้วครูบอกไปถ้าคุณได้เรียนนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำมือใหม่มือเก่าคุณจะทำให้ลูกน้องรักและปองดองกันแล้วรักคุณอีกต่างหากแล้วรักด้วยกันของเขาในทีมอีกต่างหากยังไงก็เรียนรู้เนาะเพราะสิ่งนี้ทำให้คุณเติบโตตอนนี้ก็ หาอ่านบ้างหนังสือฟังกูรูที่เขาให้ข้อมูลจากใจจริงเอาไปวิเคราะห์เอาไปปฏิบัติตามยังไงก็เรียนรู้เพราะสิ่งนี้ทำให้คุณเติบโตแล้วดูแลสุขภาพเองด้วยเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ